November Market Map ภาพใหญ่ BTC Dominance Alternate Rotation เชิงการศึกษา ภาพใหญ่ตลาดคริปโตเดือน พฤศจิกายนโฟกัสสำคัญ BTC Dominance และการหมุนเวียนของเงินทุน Altcoin Rotation นี่คือบทวิเคราะห์เชิงการศึกษาตลาดกำลังอยู่ที่จุดไหน ภาพรวมตลาดบวกอย่างระมัดระวังปัจจัยมหภาคสำคัญ เฟดเพิ่งลดดอกเบี้ย และประกาศยุติการทำ QT ในเดือนธันวาคมสิ่งนี้ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้สินทรัพย์เสี่ยงย้อนดูเดือนตุลาคม เงินทุนส่วนใหญ่ไหลเข้าบิตคอยน์ BTC ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในขณะที่ Altcoins ยังทำผลงานได้ไม่ดีนักกราฟเทียบกับ BTC ยังคงเป็นขาลง คำถามสำคัญของเดือนพฤศจิกายน คือเงินทุนที่อยู่ใน BTC จะเริ่มหมุนเวียน rotate ไปยัง altcoins หรือไม่ Key Metric 1 BTC Dominance ตัวแปรหลักที่ต้องจับตา BTC Dominance หรือ BTC D มันคือสัดส่วนของ Bitcoin เทียบกับตลาดทั้งหมด ใช้วัดว่าเงินกำลังไหลไปทางไหนสถานการณ์ปัจจุบัน BTC D อยู่ในระดับสูงแต่เริ่มมีสัญญาณอ่อนตัว หรือกำลังเข้าสู่โซนที่เป็นกลางหาก BTC D ร่วงลง นี่คือสัญญาณบวกสำหรับ altcoins หมายความว่าเงินกำลังไหลออกจาก BTC ไปหาผลตอบแทนที่สูงกว่าใน altcoins แต่ถ้า BTC D ปรับตัวขึ้นต่อ หมายความว่า Bitcoin ยังคงเป็นผู้นำและ altcoins จะยังคงซบเซาต่อไป Key Metric 2 The Rotation Map ทฤษฎีการหมุนเวียนของเงินทุน โดยปกติเงินทุนจะหมุนเวียนเป็นลำดับขั้นขั้นที่ 1 เงินไหลเข้า BTC เกิดขึ้นแล้วในเดือนตุลาคม ขั้นที่ 2 เงินไหลเข้า large cap เหรียญใหญ่ เช่น Ethereum ETH หรือ Solana Sol ขั้นที่ 3 เงินไหลเข้า Mid และ Small Cap เหรียญเล็ก นี่คือช่วงที่เรียกว่า Alt Season ที่แท้จริง What to Watch จุดสังเกตสำคัญในเดือนนี้สัญญาณที่ 1 กราฟ ETH BTC นี่คือด่านแรกที่สำคัญที่สุด หาก ETH BTC กลับตัวเป็นขาขึ้น จะเป็นสัญญาณยืนยันแรกของการ rotation สัญญาณที่ 2 Solana Sol Sol เป็นกรณีพิเศษมีข่าวดีเฉพาะตัวเรื่อง ETF ในฮ่องกงและสหรัฐมีโอกาสที่โซลอาจเป็นผู้นำการฟื้นตัวสัญญาณที่ 3 กราฟ Others BTC คือกราฟของเหรียญเล็กทั้งหมด ไม่รวม top 10 ตอนนี้กำลังอยู่ในโซนทรงตัวถ้ากราฟนี้ฟื้นตัว แปลว่าเงินได้กระจายไปถึงเหรียญเล็กแล้ว สรุปสถานการณ์จำลอง Scenario A The Rotation สัญญาณ BTC D ร่วง ETH BTC พุ่งขึ้นผลลัพธ์ เงินไหลเข้า ETH Sol และ Altcoins อื่นๆ Scenario B Bitcoin Late สัญญาณ BTC D คงที่หรือขึ้นต่อผลลัพธ์ เงินยังคงอยู่ใน BTC และ Altcoins ยังคงซบเซา บทสรุป ตลาดกำลัง เตรียมพร้อมสำหรับการหมุนเวียน แต่ยังไม่ได้รับการยืนยัน เดือนพฤศจิกายนจึงเป็นเดือนแห่งการเฝ้าดูสัญญาณ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง ถ้าอยากได้เช็คลิสต์สัญญาณ BTC Dominance Alternate Rotation Version พิมพ์ติดจอพิมพ์ MAPNOV แล้วมารับในกลุ่มได้เลย เปิดพอร์ตเทรด Exness คริปโตทองคำ ดัชนี Forex ลิงก์หน้าโปรไฟล์ Binance TH Binance Global Bitkub เข้ากลุ่มไลน์ Peach Crypto ติดตาม Facebook YouTube TikTok ตามผมลงทุนคริปโต